เอาละคนเพื่อนมาจนได้ครับอ่ะพลาดเอาละคนเพื่อนมาจนได้ครับตอนนี้เกครับ Warbear hopes flag high, martial fire never shy Battle drums pound in our hearts, charging to fray, leave fear apart. ว่าเพื่อนเพื่อนเย็นเย็นครับที่หนอ,องบักถามได้ดีหรือเปล่าดูไซส์ครับคูไซส์กันระบบชิ้หมายแตกนะครับแม่เขาต้มว่าร้านสามูราย่ิี่ Across the sand Battle rages will never yield March to life spirit seal Chaos world we carve our oh, name On history's ruffles through fame's flame Okay, ครับ what I'm ที่เดี๋ยวมาตัดให้นะครับมามาจนได้ครับวยสวๆครับตอนนี้ินดีสามโลนะสวยงามครับทำจนได้ครับทำาบกชิ้นไม่แตกครับอันแดงปลาจีนนี่หนองผักน้ำสิบเอ็ด่าหนึ่งศูนย์หกแปดครับอ่ะลาด